โอ้มันคือออกมาหลายแต่วันนี้
โอ้มันคือออกมาหลายคน
ฮะเดี๋ยว
มันต้อนรับพ่อหมอครับ
ฮะ เว้าไปน้ำตอนนี้ก็มันงีทั้งหลังนะครับ
เว้าไปน้ำตอนนี้กันมันงีทั้งหลังนะครับ
คือคักพึ่งฟังเลยนะ
คักพึ่งฟังเลย
กินกับไปพึ่งฟังได้พี่น้อง
ไปพึ่งฟังได้พี่น้อง
มันโลละ800กันซื้อกิน
มึงยับมาพี่ด้วย
เบิ้งเบิ้งมันมานี่ เอาเจ้าของเลี้ยงมันไม่ยานยังนี่
ย่านแล้วพ่อหมอไป
โอ้แม่ได้เลี้ยง
เห็นว่ามันแนมหน้าแล้ว เห็นว่ามันแนม
เห็นว่ามัน โอ้ให้รถใหม่มาแรงขนาดมือเลยพูดเอ้ย ว้ายมันเบรกอยู่แล้วบัดนี้
โอ้แน่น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  เดี๋ยว มันนี่มันคือเปิดบ่ออก
โอ้ยตายพี่น้อง เปิดก็เปิดไม่ออกบัดนี้โอ้โอ้โอ้ฮะ เฮ้ยหาทางออกไม่ก็ เปิดไม่ออกเลย เอา
ฟังนี่ก็หักอีกบัดนี้ โอ้ เปิดบ่ได้ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องนะพบกับผมหมอเกษตรอีกแล้ววันนี้ในช่วงพ่อหมอพาส้มนะครับเขาจะไปส้มหยังไปเบิ้งหยังนะครับ ไปเบิ้งกันวันนี้ตอนนี้ยุคนี้กำลังฮิตเลยนะครับ แบบว่าตอดแล้วบ่ขึ้นนะครับมีแต่ฟืนนะครับไปเบิ้งกันพี่น้องไปเบิ้งหยัง โอ้พี่ไทยเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อหมอ
เอา นะครับมื้อนี้พาส้มคือเขาจะมาส้มอย่างอันได้ยินว่ามอเทนอย่างอยู่
เลี้ยงต่อครับเลี้ยง
เลี้ยงต่อ
แม่น
ผู้ใดพาเลี้ยงต่อ มันมาตอดติ
บ่ครับผมนี่แหละพาเลี้ยงตอดกับตอดเด้อครับ
ไม่ ตอดกันตอดมาซั่นเราเอาอีหยังให้มันกิน
เอาพวกเนื้อหมูก็เอาให้ได้ครับแต่ว่าเขาก็ปล่อยตามธรรมชาติแหละดีเอามาไว้มันหากินตามธรรมชาติครับ
เอาเนื้อไปห้อยอยู่หน้าห้างมัน
แม่นครับแม่นเอาหอยไว้นะมันนี่ตากไว้นะมันก็มากินเองครับ
นะครับไปอยู่นี่เฮ็ดจักห้างที่เลี้ยง
14 ห้างครับ
14ห้างนะครับก็เพิ่งเริ่มเฮ็ดแม่นบ่
แม่นครับ
แต่ว่าเรามีการตลาดมีหยังบ่คิดจังใดจังใดเลี้ยง
มีครับการตลาดก็หลายนะครับแต่ว่า
บ่คิดจังใดแรกๆจังใดเลี้ยงตัว
ก็เห็นเขาเจ้าเลี้ยงครับเอาก็เลยเอามาไว้เอามาเลี้ยงไว้เอามาลองเบิ่ง
เอามาลองเบิ่ง
แม่นครับเอามาเลี้ยงไว้
คือกล้าไปเอาซั่นแต่ว่ามันตอดติ นี่นะครับ
นี่
เห็นบ่
แม่นครับ
อันนี้จักเดือนแล้วนี่
อันนี้ได้2 เดือนแล้วครับ2
2 เดือนนะครับ
ซุ่ม
ตอนที่เอามันเฮ็ดจังใดก่อน
เอาสำลีชุบน้ำมันไปอัดหัวมันครับนั่น
มันตายติบ่เนี่ย
มันสลบครับ มันสลบแล้วเขาก็ไปตัดเอาตัด
อู้ตื่นเฮ้ยตึกไก่อ่างเลย <laughs> บ่ นั่น
มันก็สิสลบบัดเฮาก็ตัดเอามาแขวนไว้
อันนี้คือวิธีไปเอา
แม่นครับแม่น
น้ำมันเนี่ยน้ำมันหยัง
น้ำมันเบนซินครับ95
ไม่91ไม่ได้ติ
ได้ครับ91
95มันแห้งกว่า
แม่นครับ
อันนี้คือเอาไปอัดปากหูมันเลยบ่
แม่นครับอัดหูมันเลย
เลี้ยงจักเดือนจังสิได้
แล้วแต่คันทางใดมันใหญ่ไว้ก็ได้กินไว้ครับมันสร้างไว้มันเจริญเติบโตไว้
แล้ว
มันต่างกันนะครับการเอามาการเอามามันว่าทางซ้ำนี่มันสิใหญ่พร้อมกันมันก็สิใหญ่ทางใดลางเทื่อมันสร้างไว้มันก็ใหญ่ไว้ อีกประมาณเดือนกว่าๆก็ได้แล้วครับซ้ำเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามันสูงสุดเท่าใดจักฐาน
สูงสุดก็ได้8 ฐานแล้วครับ
ไปเบิ่งต้นนั้นอีก8ฐาน
แม่นครับ
เขาขาย
หลายก็หันกับมี
การตลาดนี่จังใดก็
ขายโลละ800ครับ
โลละ800
แม่นครับ
พี่น้อง มันสมกับเสียงเอาอยู่ตัวนี้
นี่ครับ
เอามันนี่มันคือมีสองทางสั่น
ใส่ครับ
นี่
อันนี้มันเฮ็ดห้างตัวครับเฮ็ดห้าง
เฮ็ด บ่
ครับจะไปไกลมันเลยเด้อผมว่า
มัน ฮะ
ไปไกลเลยเด้อ
ลองมึงจะสูง นะครับพี่น้อง
มันตอดเซลล์ตายเลยนี่ นี่ขันไม่ได้ตอดเซลล์ตายเลยครับ
เซลล์ตาย
แมน
อ๋อเนื้อเซลล์เฮา
นี่ แมนครับนี่มันสิเป็นหลุมไปเลย
ซุ่ม
แมนครับ
นี่ก็มันตอดเซลล์ตายแล้วซุ่มเซลล์ขายปุ๋ยขายยาอย่างมันนี่เด้อมันตอดตายเลยพี่น้อง
แมนครับ
นี่นะครับนี่คือเอามาหน่อยๆเนาะ
ครับเดี๋ยว
ตอนเอามาเนี่ยห้างซ้ำไหน
กำปั้นครับเดี๋ยวก็ใหญ่ไปเรื่อยๆแม่นครับ
ห้างสังกำปั้นนะครับเอามา อันนี้เป็นโลเท่าไหร่กับ800ดิ
800ครับโลละ 800น้ำบ้านนี่แหละครับเขาไปส่งตลาดก็ได้
ผู้ใดมาซื้อ เขามาจับเหรอ
บ่ บัวครับบ่ ถ้าเอามาไว้นี่ขนาดว่าได้ไปขายขนาดถ่ายรูปลงเฟซก็ยังคนทักเข้ามาซื้อบักหลายเลยครับ
โอ้ใจตื่น
นี่
เห็นตอนนี้คือยืนตอนไหนก็สะดุ้งตอนนั้นเพราะว่ามันกับพิษหลายแรงนะครับก็เป็นบ่ไปห้างต่อไปนะห้าง
นี่ครับ
เฮ้ย
นี่ห้างหนึ่ง
นี่มาเบิ่งกันห้างอย่างไกลๆเนาะพี่น้อง
นี่
นี่เนาะ มันจิ้มนี่มันนี่ฮะ
หน่วย
ไม่เสียกมาแล้ว โอ้ยมีขี้เกียจไหมอะ มันกินมันน่ะ
ครับ
อ๋อนี่คือแปลมันวะนี่
มันสีเฮ็ดห้างมันสีนี่ไปเรื่อย
อ๋อมันสร้างฐานลงมาเรื่อยๆแม่นบ่
ครับ ครับ
ลักษณะที่คิดอยากเลี้ยงต่อก็คือเห็นเพื่อนเลี้ยง
แม่นครับมันน่าสนใจเด้บัดมันแปลกๆเนาะ
อันนี้คือตลาดก็คือตามที่ว่า
แม่นครับแม่นครับแม่น
ในหมู่บ้านเขามาเอาเอง ลงเฟซก็มาเอาเองนะครับ
แม่นครับ เขาเจ้าสิจับเป็นห้างเลยครับสมมติว่าห้างนี่เขาจะขาย สมมติเขาตีให้1,000แล้วแต่เขาเจ้าสิให้เขาเจ้าบ่ออกกันนี่ บางทีเขาเจ้าเขาว่า1,000กันแล้วเขาเจ้าสิมาเอา เขาเจ้าสิถามมันไงกว่านี้เขาเจ้าสิมาเอา
อ๋อก็คือเขามาจองไว้
แม่นมาจับห้างเอาไปเลย
อันตากล้องแนมให้เด้อมันแม่นถ่ายถือ เว้านี่
ผู้ใดน้อบ่นี่
แน่นอนอีกแล้ว
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเด้อลูกศิษย์ลูกหากันเลยพ่อกำลังจะพาเบิ่งต่อมื้อนี้มันเสี่ยงอันตรายซะเหลือเกิน นั่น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 มันกินก็คือถ้าเกิดว่าเขามีเนื้อหมูเขาก็มาหอยหนี
แม่นครับหอยมันก็สิมากินตามนี่ของมันเองมันสิบินมาจับมากัดมันก็สิกินมันก็สิไปป้อนลูกมันทางใน
แล้วย่ามกินเนี่ยเอ้าโอ้มันคือออกมาหลายคน
โอ้มันคือออกมาหลายคน
เดี๋ยว
มันต้อนรับพ่อหมอครับ
มันต้อนรับดิเดี๋ยว คือรู้สึกว่ามันได้มันสิหลายก็เก่าไป เดี๋ยวเฮากะ อย่ามาเล่นกับต่อเด้ออันนี้คือมาให้เบิ่งนะครับอันนี้นี่คือฮังน้อย
อันนี้ แมงนอนเว้นเนี่ย อันนี้แมงนอนเว้นแปลก
แมงนอนเว้นนะพี่แปลกกว่าหมู่
มันออกหากินกลางคืนด้วยครับเนี่ย
แมงนอนเว้นคือ มันสิรับยังเว้น
แม่นครับนอนกลางเว้นกลางคืนออกหากินแต่ว่าสายพันธุ์เดียวกันล่ะครับต่อแต่ว่ามันสิออกหากินพลยาม
แล้วขายได้บ่บัดนี้
ขายได้ครับ
โลเท่าไหร่
ตอนนี้บ่เคยได้ขายแบบเป็นโลแต่ว่าขายน้ำหมู่บ้านเฮาคือกันล่ะครับต่อครับ
เป็นห้างคือกัน
แม่นครับ
โอ้โหจะเฮ็ดหยังอย่าไปเฮ็ดมัน
นี่มันก็ออกอยู่นี่กลางเว้นมันนอน
มันนอนมาซั่น
นั่น
นี่นะครับนี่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 เบิ่งตัวมัน
นี่ครับแมงนอนเว้น นี่
อันส่วนมากห้างแมงนอนเว้นนี่มันสิไปอยู่หม่องใดของป่า
มันมักอยู่ชอบอยู่ห่มนะครับน้ำพวกพุ่มไม้พุ่มหยัง
อ๋อ
มันมักที่ร่ม
โอ้มักที่ร่มๆนะครับอันนี้คือได้มาห้างหนึง
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับ
มันบ่มักแดด
ถ้าบ่มีต้นไม้ แต่เกิดว่าเฮาซักจังซี่กับเฮ็ดอยู่ต้นไม้น่ะอันไหนมันดูดีกว่ากัน
ก็จังซี่ก็อยู่ดีนะครับต่อมันสิมักห่มเนาะ มักห่มคันมองใดมีมดแดงบ่อยู่ได้พ่อหมอ
เอา
มดแดงสิกัด
มันย่านติ
แม่นมันย่านมดแดงได้ต่อ
มันย่านมดแดง
แม่นครับ มันมักห่มพร้อมต่อเนี่ย
แสดงว่าเฮาไปหานี่ก็คือต้นใดที่มีมดแดงมันก็บ่อยู่
บ่อยู่ครับบ่อยู่หนึ่งเฮามาไว้คือกันห้ามให้มีมดก็แต่มันสิมากินตัวอ่อนของอันต่อข้างในเนี่ย
นะครับก็เว้าไปนำตอนนี้ก็มันงีทั้งหลังนะครับ
เว้าไปนำตอนนี้ก็มันงีทั้งหลังนะครับ
คือพามาส้มมื้อนี้บ่แม่นหยังเด้พามาเบิ่งแบบว่า วิธีการเลี้ยงต่อนะครับ วิธีการตลาดเนาะ
ครับผม
แล้วก็เป็นหยังคนคือมักเลี้ยงมักกิน
ครับ
คือมักกิน
มันแซ่บเด้พ่อหมอ
มันแซ่บนะครับเป็นอาหาร
แบบว่ามันปีนึงได้กินเทื่อนึงแหมแบบคือจังว่าเขาเจ้าว่ามันเป็นยาบำรุงยาชูกำลังแหม
คือคักพึ่งปังเลยนะ
คักพึ่งปังเลย
กินกันไปพึ่งปังได้ไหมเนาะ
ไปพึ่งปังได้ไหมเนาะ
โลละ800กันซื้อกิน ไปเบิ่งต้นต่อไปนะครับไป อย่าไปไกลมันไหล เนาะ แล้วเมนูหลักๆที่เฮาเฮ็ดกินเลยนี่เมนูหยัง
หนึ่งก้อยครับกับแกงใส่หน่อไม้ส้ม ตัวอ่อนมัน
หนึ่งก้อย
แม่นครับ
เนาะนี่ก็คืออันนี้จักเดือน
อันนี้เขาก็มาได้เดือนกว่าๆนี่ครับเนี่ยข้างเนี่ย
ครั้งแรกที่เขาเห็นแรกๆที่เปิดมาอันนั้น2 เดือนมา
แม่นครับ
ไงล่ะอันนี้แค่เดือนเดียว
แม่นมันก็สิสร้างไปเรื่อยแหละครับ มันก็เฮ็ดไปเรื่อย
แล้วสัญชาตญาณของมันเฮาเฮ็ดจังไดมันคือจังไรคนมันคือจังนี่
คันบ่ไปกวนห้างมันก็บ่เป็นหยังครับ
แต่ว่าเฮายืนอยู่จังซี่ย่างกายไปทุกมื้อนี่ก็บ่เป็นหยังแม่นบ่
แม่นครับนอกจากจะไปซูนห้างมันเด้อ
ฮะ
นอกจากจะไปซูนห้างมันอย่าไปซูนคันเฮาย่างไปจังซี่บ่เป็นหยังดอกครับ
ถ้าซูนห้างมันไล่ตอด
ไล่ตอดครับลองเบิ่งบ่ผม
บ่ล่ะ <laughs> กันแล้วครับเอานะครับไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เพิ่นก็เลี้ยงไว้หลายห้างนะครับ หลายห้างตัวนี้ก็ถ้าก็ปลดปล่อยมันไง
นี่ครับ
เฮ้ย
ห้างหนึ่ง
เอาอยู่ต้นมะขอ เอ๊ะ ลักษณะการเลี้ยงต่อก็เลี้ยงมิม ถ้าห้างมิมเฮาเอามาเลี้ยงสิได้บ่
นิ่มบ่เคยครับเคยแต่ต่อบ่เคยเลี้ยงนิ่ม
เคยแต่ต่อ
แม่นครับ
อันนี้จักเดือน
อันนี้ครับ โอ้ยก็สิเดือนนี่แหละครับเนี่ยมันบ่ทันสร้างว่าไง
อันนี้ต่อติ
แม่นครับ เบิ่งบ่
โอ้ยอย่าไปหาเห็ดเด้ <laughs> ไปหาเห็ดมันแล่นบ่ทันเด้
ปะเพราะ
ขาแห้งสั่นอยู่ <laughs> อัน ต่อขุมกับต่อห้างนี่ ถ้าเกิดว่าต่อขุมนี่เฮาไปเอาเคยไปเอาบ่
เคยครับเคย
เอาจังไดต่อขุม
ต่อขุมก็อัดเอาคือกันครับ
ฮะ
อัดเอาน้ำมันอัดเอาก็เคาะเอามากินนะครับคือว่าบ่ให้แม่มันตาย มันสิเป็นหู้มันอยู่ใต้ดินเอาสำลีอัดคือจังห้างต่อนี่แหละครับคือจังต่อนี่แหละ
แต่ว่าเฮาก็บีบมันลงไปเรื่อยๆบ่
แม่นครับเคาะดินให้แม่มันออกมาให้แม่มันตีงอยู่ในหั่นอยู่ในโพรงมันก็สิสลบก็จังกวนเอา
แล้วมันบ่ขิวเหรอ
ขิวก็ขิวครับ
เอาเวลาเฮากินแหมมันบ่ขิวขึ้นมันบ่นี่เหรอ
กับแบบว่าเฮาบ่อยากให้แม่มันตายไหมครับเฮาก็นี่แต่ว่าคันจังซี่ผมก็สิย่ามเอาผมก็ถุงซุปเอาโลดเด้นี่
เอาแล้วแม่มันล่ะ
แม่มันก็ถุงซุปแล้วเฮาก็จังไปถอกออก เอาหม้อแบตเปิดหม้อแบตใส่ไฟไว้ให้มัน
อ๋อ
บินไปหาไฟ
เอายามมื้อแลง
แม่นครับ
เอาไปถอกออกได้พี่น้อง
แม่นลางคนมีชุดเด้เขาเจ้าซื้อชุดใส่อันนี้ผมบ่ทันมี
เดี๋ยว
ผมมือใหม่
แปลก่อนอันคำว่าถอกออก
ถอกออกคือว่าเท่ว่ะ
เอาไปเทออกได้พี่น้องถอกออก นี่นะครับก็คือ อันนี้ก็มันก็ติดกับต้นไม้ไงแต่ว่าเขาก็เฮ็ด
แม่นครับแต่ว่าตัวนี้มันมีมดแดงเด้มดแดงไง
เป็น
มดแดงส้มบนห้างมัน
อ๋อห้างมดแดงส้ม
อยู่เทิง
ก็เลยบ่เอาใส่นี้
แม่นครับแม่น
ก็เลยเฮ็ดเป็นตอเสียบไว้ให้ขึงออกมาเลย
แม่น ครับ
นะครับ จุดนี้ลักษณะของการเลี้ยงต่อนะครับ ก็คือต้องศึกษาบ่นี่
ก็บ่ได้ศึกษาหยังหลายเด้เพราะว่าเห็นเขาเจ้ามาเลี้ยงว่าเอาน้ำมันอัดน้ำนี่เขาก็มาเอามาไว้ประสบการณ์สิสอนเฮาดอกเพราะว่าเฮาเคยมาไว้แล้วมดแดงมาจ่อเฮาก็เฮาก็สิฮู้ว่า มดแดงกับตอนบ่ถือกัน
ตั้งแต่เอามานี่ประสบการณ์มันต่อเนี่ยจักเทื่อละ
โอ้ยนับบ่ถ้วนแล้วครับ
โอ้ยนับบ่ถ้วนแล้วครับ
เป็นร้อยๆแล้ว
<laughs> เป็นร้อยตัวแล้วมันได้ละบัดนี้ คุณนะครับก็คือ อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่นี่ต้อง เฮาจะกำหนดยังไงมองเลี้ยง
เอาก็ตามเฮามักครับ
ตามเฮามัก
แม่นตามที่สะดวกที่มันบ่อันตรายกับคนที่คนบ่มากวนมัน
แล้วมันบ่เข้าไปบ้านเฮาติ
ก็มันเขาก็ไปกินพวกเนื้อพวกหยังเหรอครับ
แต่มันบ่ตอดบ่หยัง
บ่ครับบ่
ก็มานะครับแบบลูกก็ยังน้อยอยู่ระวังนี่แหละ เนาะนี่นะครับอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็คือนะครับปุ่มๆนะครับ การที่เลี้ยงต่อกับห่างระยะกันจักประมาณสัก50 เมตร
แม่นครับ
ห่าง50 เมตรเอาคือได้เว้น50 เมตร
เพราะว่าบ่อยากให้มันใกล้กันมันสิไปกวนรบกวนกันครับ
มันตีกันอยู่ติ
ตีกันเด้ตัว มันใกล้กันตีกันกัดกันนี่ครับ
ว้าย มันมีการยกพวกตีกันได้พี่น้องจักหน่อยมันก็ยกพวกลงใส่หัวกลางห้อง
กันเลี้ยงไว้ใกล้กันมันสิไปกัดกัน
เออบ่ได้แม่นบ่อ๋อต้องเว้นระยะจัก 50
บ่ครับบ่ แม่นครับ ต้องห่าง
ต้องห่างแน่จักหน่อยนะครับ
ครับ
คือ อันนี้คือเป็นพื้นที่ที่เลี้ยงงัวพร้อม
ครับ ครับแม่นครับ
งัวถือต่อจักเทื่อว่าที่เลี้ยงไว้
โอ้ย <laughs> งัวตัวหนึ่งเตือกตอนโอ้ยได้เสียยาแล้วครับมันเป็นไข่
<laughs> งัวเป็นไข่นะครับพี่น้อง
นั่นอะไรยะต้นนั่นแหละน้ำมัน
ถามมันตอดคนมันสิเป็นจังไดนะครับ แม่นบ่ล่ะ
อืม
นี่ครับนี่ก็คือห้างไง
ครับ
ห้างมาห้างผุ่นหนึ่งแล้วใหญ่สองอันนี้จักเดือน
อืม อันนี้ได้ 3-4 เดือนเลยครับเนี่ย
อันนี้ 3-4 เดือนแล้วนะครับ
แม่น
อันนี้คือ
นี่มันกำลังเห็ดหั่งมันนี่มันสิเอากาบไม้มาเคียดเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนี่มันสิห่มไปเรื่อยมัน
อ๋อหุ่มไปเลยของมันแต่จริงๆก็คือจนนี้เขากะถ้าเอาสำลีไปอุดหูนั่นปั๊บก็คือบ่มีอย่างเลย
นี่ครับ ครับแต่ว่าเอากลางคืนได้กลางเว้นบ่ได้เด้อครับ
เป็นหยัง
มันสิตอดแล้วเบิ่งแม่มันบินออกหากินเที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่
นะครับ
นั่นมันออกไปหากิน
นะครับ มันก็เลี้ยงมันมีตัวนั่งอยู่ในหันเนาะ
แม่นครับแม่นนะ
ตัวนี้เขากะนะครับ ตัวนี้แลนโอแลนมาซะ <laughs> จะเป็นสะดุ้งเลยเลยเห็นมันบินขึ้นแลน <laughs> มีแต่แลนนะไป อันนี้คือ2 เดือนแล้ว
ครับ
นะครับเนาะอันบ่ท่านนี่มีไฟจองมาห้างนี่
บ่ครับบ่
โอ้จองไว้เด้อจองไว้เด้อจองไว้
อันนี้พ่อหมอเด้อห้างนี่
เออพ่อหมออยากจองห้างแรกพุ่นละพุ่นห้างพุ่นยังไงเมื่อกี้มือมาเอาเลยมาพี่น้องบัดนี้ห้างนี้บัดนี้ห้างนี้เพิ่งมาใหม่ๆตัวที่เบิ่งแล้วนี่
มันเป็นต่อมือสองครับเนี่ย
เฮ้ย
ต่อมือสอง
ต่อกับมีมือสอง
มีเลยครับ
มีผ่อนส่งบ่ดิ
คือว่าต่อมือสองคือว่าแบบว่าเขาไปเอาห้างมันมาแล้วไหม
เออ
เอาแมนมาว่าเบิดมันละมาเฮ็ดอีกมันละมาก่อห้างอีกแต่ว่าเลี้ยงบ่ใหญ่นะครับใหญ่ยาก
จักเดือนแล้วนี่
ต่อมือสอง ได้ 2-3 เดือนนี่ครับบ่ใหญ่เพราะว่าแม่พญามันไปอยู่ห้างใหญ่เบิดละแม่ครับนางพญามัน
อันนี้คือทั้งต่อมือสองนะครับกับมีแม่บ่หลายตัวสนี่
แม่นครับ มีครับบ่หลาย
ถ้าเอาเขาเบิ่งจังไดว่าต่อมือแรกมือสองเขาเบิ่งจังได
ก็เบิ่งแบบว่าเขาไปเอามันละแม่นบ่ไปเอาห้างใหญ่มันมาแล้วละเฮาแม่นมาเบิดแม่นบ่มันซุ่มแม่มันเหลือมันไปเฮ็ดห้างอีก
อ๋อ
เฮ็ดอยู่หม่องเก่าครับ
มันกลับมาสร้างห้างเดิมที่เดิมเหมือนสร้างบ้านที่เดิม
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
อันนั้นคือเธอเอิ้นต่อมือสอง
แม่นครับบ่ใหญ่จังซี่
ต่อมือสองคือลักษณะเลี้ยงยังไงก็ไม่โต
ครับ
แม่นบ่
แต่ว่าก็สิอยู่จังซี่ล่ะจนปีใหม่พุ่นจังสิห้าง
เอาเรา อ๋อเรากินบ่ได้ตัวสัน
กินได้ครับคันเส้น
เอ้ามันบ่ได้มีฐานไหม
มีอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ใหญ่มันบ่หลายมันห้างน้อย
โอ้มันหั่งน้อยนะครับ อันนี้คือต่อมือสองนะครับมีอยู่นี่มีจักต้น
มันบ่ใหญ่ ครับ ต่อมือสองมีห้างเดียวครับ
มีห้างเดียวครับ อันนี้ไปเบิ่งต่อมือแรก
นี่ต่อมือแรกนี่ต้นนี้
นะครับ เปิดซิ่งนะครับ500บ่ขายว่าสัน1,500ว่าสันเปิดซิ่ง นี่ละนี่ละ
นี่ต่อมือแรก
อันนี้คือมือแรกนะครับ
มันใหญ่ไว้ครับ
ฮังสุดท้ายบ่นี่
บ่ครับผมอีกฮังหนึ่ง มันใหญ่ไว้ซุมหมู่นี่
อ๋อซุมนี่ใหญ่เร็วแม่นบ่
แม่นครับ
มึงยับมาพี่ดู
โอ้ย
มึงยับมาพี่ดู
เบิ่งเบิ่งมันมานี่ เอาเจ้าของเลี้ยงมันไม่ย่านยังนี่
ย่านย่านแล้วพ่อหมอไป
บ่แม่นได้เลี้ยง
เห็นว่ามันแนมหน้าแล้วนั่น เห็นว่ามันแนม
เห็นว่ามัน
นั่น
เร็วเร็วหาเหรียญกันมาได้เลย โอ้ย หาเหรียญเร็วเร็วแม่นได้หรือบ่ดีฮังนึงวะฮังสุดท้าย แล้ววิธีหลบมันหลบจังได
ว่าเขาก็แล่นหันหันแล้วครับ
ว่าเขาก็แล่นหันหันแล้วครับ
หมอบก็บ่ได้ครับ ต้องแล่นฟ้าวแล่นหนี
เฮ็ดหยังนี่ นี่บ่อ่ะฮังสุดท้ายนะครับ ฮังที่ 14 นะครับ ตัวนี้ ก็คือ
งามเด้ฮังนี่ หยดน้ำเต้า ใหญ่ไว
หยดน้ำเต้าใหญ่ไว
งามครับ
ถ้าเกิดว่าเขาบ่กิน และเอาจังซี่เอาไว้ไปประดับทั้งพุ่นทั้งพี้
ครับ ครับ
ได้บ่นี่
ได้ครับ ได้ ได้
เขามาซื้อฮัง
ฮังละ 1,000 2,000 เลยครับ ฮังว่าแต่ฮังมันงาม
เขาบ่กินก็ได้
แม่นครับ ขายฮังฮ้างมัน
ขายฮังฮาก
ฮังฮ้างมัน ลางคนก็ซื้อไปถวายวัด ลางคนก็ซื้อไปแขวนไว้นำเฮือน
เขาว่า
เขาเจ้าถือว่าเป็นต่อโชคต่อลาภไหมครับเนี่ย
บ่
แม่น
ต่อโชคต่อลาภ
แม่นครับ
แล้วต่อตอดมันสิเป็นจังไดบัดนี้
มันก็เจ็บแหล้วครับ
มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ พี่น้อง ต้นมันคือหลายจังเลยนะ เดี๋ยว ฮะ บ่ได้หมอ
มันหลายก็หลาย มันหลายก็ทุกฮังแหม แต่ก็พามาเบิ่งจังซี่ มันก็ต้องหลบไปนำได้บ่แม่นไง
ตาต้องแซดเลยทุกคนบ่ คุยพอมึงสินะ อ่ะ อยากบอกเทคนิคเขาเลี้ยงกันจังไดเถอะ
ครับ
มีผู้อื่นอยากจะเลี้ยงจังไดแบบใด
คันเลี้ยงก็บ่ได้ยากเลยนะครับ ก็ไปลองเบิ่งใน YouTube หรืออยู่ในไสก็ได้เนาะ เอาน้ำมันกับสำลีอะครับ ไปอัดเอา ไปอัดฮูมันตอนกลางคืนเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ระวังเนาะครับ ตอดมันเจ็บอันตรายเนาะครับ แต่ว่าทางที่ดีซื้อกินล่ะครับ บ่อันตราย
ว่าทางที่ดีซื้อกินนะครับ บ่อันตราย
มาซื้อผมก็ได้
แม่นครับ
มอดมีช่องบ่
มีครับ ก็ฝากช่องเลยนะครับ มอสอีสานอินดี้แชนแนลครับ กับเพจเนาะครับ มอสอีสานอินดี้แชนแนลเนาะครับ ก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับเนาะ ครับ
ติดตามได้นะครับ ครับ การเลี้ยงต่อของน้องมอสนะครับ หรือว่าสิไปเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา เพิ่นก็ลงเรื่อยๆของเพิ่นแหละนะครับเนาะ
ครับผม
ไปเที่ยวกับครอบครัวจังซี่แน่นะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ การเลี้ยงต่อแล้วนะครับ ผู้ใดนะครับ อยากได้ความรู้นะครับ เข้าไปทักในเพจของมอสก็ได้ หรือว่าในช่อง
ครับ
YouTube เนาะ
ครับผม
มีหลายๆช่องนะครับ แต่ว่ากะควรแนะนำ มีอีหยังแนะนำเขาบ่ วิธีการเอาไว้ วิธีการเลี้ยง
ก็แนะนำแหละครับ แต่ว่าก็แนะนำให้ซื้อกินแหละครับ ผมว่ามันบ่อันตรายนะครับ
ง่ายสุดนะครับ
แม่นครับ
พ่อหมอก็อยากแนะนำนะครับ ก็คือตามที่เพิ่นว่า
ครับผม
ซื้อกินง่ายสุดแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากเลี้ยง
แม่นครับ ครับ
ก็ให้ห่างๆจากบ้านแน่ ครับ ห่างจากชุมชนแน่
ครับผม
นะครับ ตัวนี้บ่ต้องย้านผู้ใดไปลักดอก
หน่อยเอาขวดไปดึง
ฮะ ปล่อยมันตอดตามเลย นะครับก็เขียนป้ายเขียนยังไว้พร้อมว่า
แม่นครับ
ห้ามเข้า
ครับ
ต่อดุ
นะครับก็เขียนป้ายเขียนยังไว้พร้อมว่าห้ามเข้าต่อดุ
ว่าสิบ่แม่นหมาดุนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้กับพ่อหมอพาชมแล้วนะครับในการ เลี้ยงต่อนะครับในการที่ เมนูต่อผู้ใดคิดได้เมนูต่อนะครับทักเข้าไปในเพจของพ่อหมอนะครับมื้อนี้ก็ฝากช่องนะครับ ติดตามพ่อหมอนะครับฝากด้วยอยู่ใน YouTube Facebook นะครับพิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรนะครับเป็นอย่างตากล้องเมื่อหันไปหันมาแต่ <laughs> เด็ดแต่ละแวกนะครับผู้ใดนะครับ <laughs> ฝากติดตามช่องให้เด้อแล้วก็ช่องของมอดพร้อมนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเนาะไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับผม ยัง